จะขอบคุณโอกาสทุกๆเวที ถ้าไม่มีโอกาสหยิบยื่นไว้ให้พวกเรา ก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ ถือว่าวันนี้ทุกคนได้ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตั้งแต่คอนเสิร์ตแรก ผมจะขอบคุณแม่เสมอที่ให้โอกาสพวกเรา แม่จองคิวเราตั้งแต่โควิดยังไม่ซา แล้วก็ให้โอกาสพวกเรา กาลครั้งหนึ่งณปราณบุรีเป็นที่แรกที่พวกเราได้ขึ้นบนเวที แล้วมีพี่ๆครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนไปให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณโอกาสจากเจ้าผู้จัด ขอบคุณโอกาสจากทุกๆท่านเลย ที่ให้หยิบยื่นให้พวกเรามา พวกเราสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่และดีที่สุดครับ เดี๋ยวท่อนนี้อยากให้ทุกคนร้องช่วยกันดัง ๆ นะครับ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน
และคนอย่างฉันก็คงจะขอรักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะแล้วฉันยังมีเธอ ที่เป็นคนที่รักเธอเสมอ